สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะไปอัปเกรดตัวเองซะหน่อย โดยการจะไปลองเข้าคลินิกทำหน้าครั้งแรกนะครับ วันนี้จะลองไปปรึกษาคุณหมอที่ เจ วาย อี คลินิกดูครับว่าเขาสามารถที่จะช่วยให้ผมเนี่ยมี ออร่าได้มากขึ้นไหม ตอนนี้ที่ผมกังวลก็คือใต้ตาที่มันเริ่มดำเพราะว่าเรา stream ดึกไงใช่ไหมเรานอนตีสองตีสาม stream ดึกเกิน แล้วหน้าตามันก็เริ่มแบบหมองคล้ำขึ้นเรื่อยๆนะครับ สีผิวก็เริ่มไม่ค่อยจะกระจ่างใสแล้วนะครับ วันนี้จะลองไปปรึกษาคุณหมอดูว่าจะทำยังไงได้บ้างให้ปวย้อนวัยกลับไป สิบสี่ ครั้งเอาละครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องโอ๊คสวัสดีค่ะวันนี้มีเรื่องอะไรกังวลต้องการปรึกษาหมอคะ
สวัสดีครับ เอ่อจริงๆเป็นคนแบบว่าใช้สายตาเยอะครับเวลาจ้องมองคอมแล้วมันสมัยก่อนเรียนครูก็ทักบอกว่าทำไมใต้ตาดำจัง
อืม อื
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ม
อันนี้พอหมอพอจะมีวิธีแก้ไขได้บ้างไหมฮะ
ก็ใต้ตาคล้ำนะคะก็อาจจะเกิดจากการนอนดึกหรือว่าใช้สายตามากๆอะไรเงี้ยค่ะมันก็มีวิธีแก้ไขได้อะค่ะใช้เป็นเอ่อตัวกลุ่มฟิลเลอร์อะค่ะเป็นสารเติมเต็มอย่างหนึ่งอะค่ะช่วยให้เรื่องแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นใต้ตาลดรอยคล้ำใต้ตาได้ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็มีเรื่องอื่นอีกไหมคะที่กังวล
จริงๆแล้วของริ้วรอยกับกับเอ่อผิวอะครับ
อ๋อถ้าเรื่องผิวนะคะก็จะมีกลุ่มเป็นวิตามินดริปอะค่ะจะช่วยเรื่องความกระจ่างใสของผิวเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวได้อะค่ะ
อืม เดี๋ยวมารอดูนะครับว่าออกมาจากห้องหมอห้องเชือดที่เขาบอกห้องเชือดหมอเนี่ยจะจะจะผิวใสเหมือนคุณหมอหรือเปล่าผม
ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ
ผมบอกเลยว่าคือแพทย์ที่นี่ ผิวแบบไม่เคยโดนแดดนะครับ <laughs> ผิวใสมากใสยันใสยันเขาเรียกว่าเอ่อหน้าเคาน์เตอร์อะครับอืม
เดี๋ยวคุณปวออกไปหน้าใสเหมือนกันค่ะ
บอกเลย เออเดินออกไปนี่ผมต้องหน้าใสแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไป
ค่ะ ค่ะ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับหน้าใหม่หน้าเดิมของปวนะครับมีความเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนลองดูนะครับแต่ถามว่าสำหรับผมนะเปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนแปลงที่ยังเป็นธรรมชาติอยู่เพราะว่าคุณหมอเนี่ยให้คำปรึกษาดีมากครับผมเนี่ยไม่อยากจะทำให้เสียความเป็นธรรมชาติของตัวเองคุณหมอเลยแนะนำให้ทำในรูปแบบที่ยังคงความเป็นธรรมชาติของตัวเองอยู่แต่แก้ไขในจุดที่เราแค่กังวลนะครับอย่างเช่นใต้ตาใช่ไหมแล้วก็ตาที่มันตกลงนะครับตาไม่เท่ากันเวลาถ่ายลงถ่ายรูปมันจะได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็ช่วงกรามนะครับก็มีนิดหน่อยครับไม่ได้เยอะนะครับมีทำไฮฟูแล้วก็เป็นฉีดโบท็อกนิดหน่อยครับแต่ว่าก็ยังยิ้มได้เหมือนเดิมเห็นไหมยังยิ้มได้เหมือนเดิมการเคี้ยวข้าวกันอะไรเงี้ยก็ยังเหมือนเดิมครับที่นี่เขารับประกันเรื่องของของแท้แน่นอนครับเพราะว่าคุณหมอเนี่ยแกะกล่อง product ขึ้นมาแล้วให้เราดูสดๆเลยครับไม่เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลเรื่องของแท้ของปลอมที่นี่ของแท้แน่นอนครับสุดท้ายก็ขอขอบคุณ เจ วาย อี Clinic มากๆนะครับที่มาช่วยดูแลผิวหน้าแล้วก็มาช่วยดูแลหน้าตาปวให้มีความสดใสมากขึ้นเดี๋ยวถ้ายังไงครั้งหน้าผมมีอะไรเพิ่มเติมยังไงจะมาอัปเดตเพื่อนๆฟังอีกนะครับบอกเลยนะครับว่าที่นี่จะเป็นที่ที่ผมดูแลตลอดระยะยาวนะครับถ้าผมมีการดูแลส่วนไหนอีกจะมาอัปเดตเพื่อนๆฟังนะครับแล้วเจอกันใหม่ในการทำครั้งหน้าโอเค เจอกันครับ